Good afternoon, everyone. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ Today I would like to talk about a new lesson. วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาใหม่กัน I don't have any pens. I don't have any pens. I pronoun รู้แล้ว have verb to have แปลว่ามี รู้แล้ว pens ปากกา ในรูปของพหูพจน์ก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่รู้คือ don't กับ any นั้นเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ Repeat again. Noun has two groups, countable noun and uncountable noun. Countable noun has two groups, singular and plural, but uncountable noun has only one group, is singular. ฟังทันไหม <laughs> พยายามพูดภาษาอังกฤษให้เราคุ้นๆ คุณครูจะได้หัดพูดด้วยไง เพราะคุณครูพูดแต่คนไทย คุณครูก็พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องเหมือนกันแหละ ครูก็ต้องหัดหาโอกาสหัดหัดพูดนะพูดให้เด็กๆฟังบ้าง เผื่อเราอยากพูดแบบครูบ้าง Any แปลว่าใดๆ แปลว่าคนใด แปลว่าบ้าง แปลว่าอยู่บ้าง แปลว่าเลยสักคนเดียว เลยสักชิ้นเดียว เลยสักอันเดียว เลยสักตัวเดียว แปลแบบนี้ก็อาจจะไม่รู้เรื่อง เอ๊ะ แล้วมันแปลยังไง ไปดูประโยคกันค่ะ I don't have any pencils. I don't have any pencils. เห็นตัวแดงๆนะคะ Don't แปลว่าไม่ค่ะ ไม่ ไม่อะไรสักอย่างในนี้คืออยู่หน้า have ก็แปลว่าไม่มีนะคะ อยู่หน้า eat ก็แปลว่าไม่กิน don't eat อยู่หน้า walk เดิน don't walk แปลว่าไม่เดิน มันให้ความหมายไม่ค่ะ มันความหมายไม่ มันเป็นความหมายแบบไหนนะ เป็นบอกเล่าหรือเปล่านะ Pencils เป็น countable noun ในรูปของ plural ใช่ไหมคะอ่าแปลว่าฉันไม่มีดินสอเลยสักแท่งนะ ไม่มีนะ don't แปลว่าไม่มี any แปลว่าอะไรนะสักแท่ง เลยสักแท่งประมาณนั้นนะคะ She doesn't have any oil. She doesn't have any oil. Oil เป็นอะไรคะ Oil เป็น uncountable noun นะคะ มีรูปเดียวคือ singular หล่อนไม่มีน้ำมันเหลืออยู่เลยแหละเพราะฉะนั้น doesn't นอกจาก don't แปลว่าไม่แล้ว doesn't ก็แปลว่าไม่ด้วย เช่นกันค่ะ แปลว่าไม่นะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ any ก่อนนะ ว่าใช้ยังไง don't กับ doesn't อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแคร์ค่ะ อย่าเพิ่งไปสนใจมันเอาไว้ก่อน อืม ใช้กับประโยคปฏิเสธค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่เนี่ย มันจะอยู่ในประโยคปฏิเสธใช่ไหมลูก ไปกินขนมกันเถอะ ไม่ไป ทำการบ้านหรือยัง ยังไม่ได้ทำคำว่าไม่เนี่ยคือประโยคปฏิเสธค่ะ I don't have any boyfriends. I don't have any boyfriends. ฉันไม่มีเพื่อนชายเลยสักคน เพื่อนชายในนี้คือไม่มีแฟนเลย แฟนไม่มีสักคนเลย He doesn't like any pets. He doesn't like any pets. อ่า Pets แปลว่าสัตว์เลี้ยง เขาไม่ชอบสัตว์เลี้ยงใดๆเลยสักตัว เป็นคนไม่ชอบเลี้ยงสัตว์อ่าตัวอย่างการนำ any ไปใช้ในประโยคต่อไปนี้นะคะ ตอนแรกเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมลูก อันนี้ก็เป็นประโยคคำถาม นี้คำถามแบบไหนอะคำถามแบบขอร้องหรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าขอร้องก็ใช้ some ประโยคแบบเชิญชวนหรือเปล่าเอาเชิญชวนก็ใช้ some แล้วมันเป็นคำถามแบบไหนอะคะ มันเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบแบบ yes no นะคะสองอย่างให้เลือกเอา ใช่ ไม่ใช่ เช่น Do you have any idea? Do you have any idea? แล้วทำงานกลุ่มกับเพื่อนน่ะ ก็ช่วยกันคิด แล้วหันมามองเพื่อนอีกคนหนึ่ง นี่ ไม่มีความคิดเลยเหรอ มีความคิดบ้างไหมนี่อ่ามีความคิดบ้างหรือเปล่า คุณมีความคิดอะไรไหมอ่า ประมาณนี้ถามเพื่อน Do you have any idea? มีความคิดบ้างไหมคะ ประมาณนี้ ยังอยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะ ถ้าน้ำเสียงแบบกระกระแทกนะคะ กระแทกเสียง ถ้าคนไทยก็จะแปลว่า ไม่มีความคิดเลยไงเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะคะ Does he have any cars? Does he have any cars? เขามีรถบ้างไหมเนี่ย เขามีรถบ้างไหมอ่ามีก็ yes ไม่มีก็ no นะคะนี่เราก็มาสรุปการใช้ any กัน ใช้อย่างไรเอ่ย ใช้กับประโยคแบบไหนคะ ใช้กับนำหน้านามแบบไหนคะ แน่นอนใช้ได้ทั้งนำหน้านาม countable noun แล้วก็ uncountable noun แต่ถ้าเป็นนำหน้า countable noun ต้องเป็นรูป plural นะลูก ครูเน้นย้ำนะ ใช้กับประโยคแบบไหน ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าแน่นอน เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ แล้วก็เป็นประโยคคำถามแบบที่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ นี่เราก็มา exercise ลองฝึกดูนะคะ Choose some or any to complete the sentences. Choose some or any to complete the sentences. Choose แปลว่าเลือกให้เลือก some or หรือ any. Choose some or any ให้เลือก some หรือ any เนี่ย เพื่อทำไม to complete เพื่อที่จะให้สมบูรณ์ทำอะไรให้สมบูรณ์ sentences ประโยค แปลความรวมก็คือเลือก some หรือ any เพื่อที่จะทำให้ประโยคต่อไปนี้มันสมบูรณ์ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็เว้นว่างไว้ให้แล้ว ลองเลือกดูว่าจะใช้ some หรือ any นะคะ มีคำถามหรือเปล่าเอ่ย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงบทเรียนใหม่ ซึ่งก็จะสืบเนื่องกับบทเรียนเก่าด้วย เพราะนั้นทบทวนได้มีตั้งหลายคลิปกลับไปดูนะคะ โอเค Today I would like to say goodbye for everyone. If you have any question, please contact me in any way or by Line, Facebook, YouTube, any any way that you want to contact me. Okay, goodbye.